เพื่อพ่อเพื่ออาหญิง ต่อเลยใช่ไหม การเมืองถึงดูประหลาดประหลาดอ่ะท่านผู้ชมแล้วแต่มุมมองเลยวันนี้ เราจะเห็นการเมือง เป็นสามก้อนเนี่ยท่านผู้ชม เรียกกลุ่มเขาก็จะไม่ดีเรียกก๊กเขาจะว่าเอาสามก้อนจะเป็นอะไรไหม แน่นอนคนที่ไม่คิดว่าเป็นสามก๊กก็จะเป็นคุณปิยบุตรแสงกนกกุล แต่คนที่ยืนยันว่านี่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่าสามก๊กคือณัฐวุฒิใสยเกื้อ เราก็จะเห็นภาพท่านผู้ชม คือมองมุมหนึ่ง พรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือฝ่ายค้านพรรคประชาชน พรรคประชาชน150เสียงโดยประมาณ ใช่ไหมอ๋อไม่ถึงแล้วเพราะว่าถูกตัดสิทธิ์ไปตอนยุบก้าวไกล อันนี้คือกลุ่มหนึ่ง พรรคเพื่อไทยประมาณ140คน พรรคสีแดง ท่านผู้ชม ขณะที่ภูมิใจไทยจำนวนสส71หรือยังไง ประมาณ70ต้นๆแต่ มองจากดวงจันทร์ก็ดูออกว่าสวสีอะไร นั่นก็คือในมุมของอำนาจต่อรองในทางการเมืองเนี่ยสวมีส่วนสำคัญ ท่านผู้ชม และเราก็เห็นทิศทางท่าที แล้วเขาทำเป็นเอกภาพมากเลยท่านผู้ชมจะเห็นภาพ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองเป็นแบบนี้ แต่แน่นอนฝั่งของพรรคประชาชนคุณปิยบุตรอาจจะเห็นว่า อาจจริงๆ พรรคสีแดงเนี่ยไปสยบยอม กับอำนาจเก่า ซึ่งก็หมายถึงสีน้ำเงิน และทำทีเล่นละคร นี่ ขณะเดียวกันฝั่งสีแดง ก็จะบอกว่าฝั่งสีส้ม ดูเหมือนจะใสซื่อบริสุทธิ์จนเกินไป แค่จะได้ให้อภิปรายว่าได้เสนอแล้ว ถึงเวลาเห็นปลายทาง ล่มแน่นอนหมายถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญตกแน่นอนยังจะเดินหน้า ประหนึ่งเหมือนตอนที่จะให้โหวตนายก ก็บอกล็อบบี้สวแล้วถึงเวลาไม่ผ่าน หมายถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่เขาต่อสู้กันในทางการเมืองหมายถึงเสียงวิจารณ์แบบนี้ เหมือนกับจะไปตายเอาดาบหน้าแล้วถึงเวลา ก็ไม่ผ่าน กรณีนี้ฝั่งสีแดงก็อ้างว่าจะขอเดินอ้อมๆ แต่ขณะเดียวกันฟังจากฝั่งสีส้ม อ้อมยังไงแล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะสำเร็จ ก็ในเมื่ออ้อมไป ถ้าฝั่งภูมิใจไทย กับสวเขาไม่เอาด้วย วันนี้หรือวันไหนเขาก็ไม่เอา ขณะที่ฝั่งสีแดงก็พยายามจะบอกในมุมกลับว่าอย่างน้อย ตอนนี้ภูมิใจไทยกับสวสีน้ำเงินเนี่ยเขาอ้างว่ามีคำวินิจฉัยสามโดนเขาไม่กล้า เขากลัวเสี่ยง ขณะที่ภูมิใจไทยก็เคยพูดเอาไว้ว่าสนับสนุนการร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรด้วย เพราะฉะนั้น ก็ลองให้ศาลวินิจฉัยแล้วตัดประเด็นนี้ออกไปก่อนสิ แล้วดูว่าภูมิใจไทยซึ่งมันจะส่งสัญญาณแรงชัดไปถึงสวสีน้ำเงินจะว่ายังไง อย่างน้อย ให้ลองให้ถึงที่สุดเผื่อจะสำเร็จมันก็คนละมุมกันแบบนี้แต่ที่แน่ๆเช้าวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้นั่นสิคะ
ฮะ ดอกกุหลาบจะเอาไปกันไหม ฮะ
ตอนแรกคุณณัฐวุฒิบัวประทุมบอกว่าเตรียมติดวาเลนไทน์ดอกกุหลาบกันแล้วใช่ไหมคะ
หรือจะเอาดอกอุตภิษ น้องรู้จักดอกอุตภิษไหม
มันเป็นดอกที่เหม็นมาก
ฮะ
ใช่ไหมคะ ใช่พี่ตั้มบอก
ไหน ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มีความดุเดือดออกมามากมายเกิดขึ้นผมถึงต้องยกยอดมาในกรรมกรข่าวคุยนอกจอ รอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนจะได้ไปทีเดียว มีคำพูดดุเดือดมากมายเป็นต้นว่าเมื่อวานนี้ นี่ฮะ คุณลักษณกศรีนอกเนี่ยพรรคประชาชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สสกทม ภาษาไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่าโกหกหน้าด้านๆ โกหกหน้าด้านๆแปลว่า นี่ถ้าผมมีเครื่องมือทำ AI นะ จะเอาไอ้ลักษณกมาใส่ AI เข้าไปสักนิดหนึ่ง
ภาษาไทยวันละคำ
พี่ก็เลยต้องอาศัยน้องแล้วล่ะ
ฮะ <laughs> เป็นคุณไอซ์เหรอคะ
นี่เป็นการนำเสนอข่าว
คุณไอซ์โพสต์ Facebook ค่ะภาษาไทยวันละคำวันนี้
เอาแบบสไตล์
ไม่เอาเดี๋ยวมันกลายไปเป็นมีมแล้วเขานึกว่าไบร์ทพูด <laughs> เดี๋ยวคนนึกว่าไบร์ทพูดค่ะ
ฮะ ไม่เนี่ยมันก็กลางๆนะ ทีมงาน น้องไบร์ทพูดบอกว่าเป็นการ ล้อเลียน ได้ไหม
ค่ะ
มีเครื่องทำ AI ไหมวะ ฮะ ฮะ
ทำเลยตอนนี้ได้ไหมคะ
เอ๊ะ
ทำ
ไอ้รักชนกดูอยู่ไหม
ให้คุณไอซ์อัดคลิปตัวเองมาหน่อยดีไหมคะ พูดภาษาไทยวันละคำมา
เมื่อจะทำให้เห็นถึงใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> คงไม่ได้ดู ไอ้คงไม่ได้ดู คงจะไปสภา
ค่ะ
ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าไอ้รักชนกโพสต์ว่ายังไง
ภาษาไทยวันละคำวันนี้เสนอคำว่าโกหกหน้าด้านๆแปลว่ากล่าวความเท็จกันซึ่งซึ่งหน้าอย่างไร้ยางอาย
ยกตัวอย่างเช่น
แถลงนโยบายต่อสภาจะแก้รัฐธรรมนูญโพสต์โซเชียลออกสื่ออย่างยิ่งใหญ่ย้ำเดินหน้าแก้แต่พอวาระเข้าสภากลับขวางโดยการสนับสนุนให้เอาญัตติอื่นมาแทรก อีกทั้งยังไม่เป็นองค์ประชุมแม้ตัวจะนั่งอยู่ในห้องประชุมแต่ก็ไม่กดแสดงตนไม่แม้แต่จะแสดงความพยายาม พฤติกรรมเช่นนี้เรียกว่าโกหกหน้าด้านๆแล้วคุณไอซ์เธอก็ทิ้งท้ายบอกแน่นอนใครๆก็รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ยากแต่สิ่งที่ต้องมีคือความจริงใจที่จะแก้ไม่ใช่พูดอีกอย่างแต่ลงมือทำสิ่งตรงข้าม
น้องไม่กล้า สวัสดี ท่านผู้ชม ภาษาไทยคำระวันวันนี้เสนอคำว่าโกหกหน้าด้านๆ โกหกหน้าด้านๆเป็นประโยคบอกเล่า
ค่ะ
แปลถึงพฤติกรรม โกหกหน้าด้านๆ โกหกหน้าด้านๆแปลว่า กล่าวความเท็จกันซึ่งหน้า อย่างไร้ยางอาย ยกตัวอย่างเช่น แถลงนโยบายต่อสภาว่าจะแก้รัฐธรรมนูญโพสต์โซเชียลออกสื่ออย่างยิ่งใหญ่ย้ำเดินหน้าแก้แต่พอเข้าวาระสภากลับขวางโดยการสนับสนุนให้เอาญัตติอื่นมาแทรก อีกทั้งยังไม่เป็นองค์ประชุม แม้ตัวจะนั่งอยู่ในห้องประชุมแต่ไม่กดแสดงตน ไม่แม้แต่จะแสดงความพยายาม อย่างนี้เป็นต้น นี่
อืม
จบภาษาไทยคำระวันวันนี้ สวัสดี ประมาณนี้ ประมาณนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่คุณหญิง รองโฆษกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าสส
ค่ะใช่
บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็แล้วกัน
คุณลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ค่ะ
หญิงก็โต้ไอซ์ทันทีเลยเมื่อวานนี้ระบุว่า
การกล่าวหาพรรคอื่นว่าโกหกหน้าด้านๆจนลืมข้อเท็จจริงของตัวเอง คงไม่มีอะไรเกินไปกว่าพรรคที่เคยโกหกว่ารวมเสียงสวโหวตตัวเองเป็นนายกได้และสามารถตั้งรัฐบาลได้แล้วแหละค่ะ
อันนี้ก็จะแปลงมาได้เหมือนกัน น้องไบรท์ ก็แปลว่าเป็นอีกรายการหนึ่งซึ่งคนละความหมาย อันนี้ฝั่งของคุณหญิง
ค่ะ
โกหกหน้าด้านๆเป็นประโยคบอกเล่า แปลว่า กล่าวความเท็จกันซึ่งหน้าอย่างไร้ยางอาย ยกตัวอย่างเช่น เคยบอกว่าจะรวมเสียงสวโหวตตัวเองเป็นนายกได้และสามารถตั้งรัฐบาลได้แล้วแต่ถึงเวลารวมสวไม่ได้
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นี่เขาสวนกันแบบนี้
ค่ะ ดร.
คำอธิบายของดร.หญิงว่ายังไง
หญิง ค่ะ บอกให้เลิกกล่าวหากันอย่างไม่เป็นธรรมได้แล้วพรรคเพื่อไทยเราไม่เคยปฏิเสธการแก้รัฐธรรมนูญ เราต้องรับมือกับสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อน ซึ่งต้องอาศัยกระบวนการและความอดทน การเร่งรัดให้เกิดการลงมติทั้งที่รู้ว่าจะแพ้ตั้งแต่ต้นโดยไม่มีแผนรองรับ ย่อมไม่ใช่แนวทางที่ฉลาดในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
นั่นไปว่าเขาโง่อีก แล้วยังไง
หากพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญประสบความสำเร็จ ควรเปิดใจรับฟังและร่วมมือกัน ไม่ใช่เพียงแค่กล่าวหาหรือใส่ร้ายพรรคที่กำลังใช้ทุกวิถีทางในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยให้เป็นจริง พรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันว่าเรามุ่งมั่นผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผ่านกระบวนการที่เป็นไปได้จริง ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดที่สวยหรูแต่ไม่สามารถนำไปสู่ผลสำเร็จได้ ขอย้ำว่าเราเดินหน้ามุ่งแก้รัฐธรรมนูญให้เกิดขึ้นจริงๆ มากกว่าแค่ได้พูดว่าเสนอแก้แล้ว
อ้าวนี่ ภาษาไทยคำระวันคำที่สอง เอาไหม
ค่ะ
ไม่ดีกว่า รอท่านผู้ชม นี่คือโหมโรงเท่านั้นเองนะ โหมโรงเท่านั้นความเข้มข้นรออยู่